คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างถนนนะครับ ของฝั่งยุโรปกับอเมริกันนะครับ อันนี้ผมอยู่ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะรับงานที่เป็นจุดเริ่มต้นเดียวกันนะครับ ก็คืองานไม้นะ โอเค เดี๋ยวผมขอขับจนออกถนนใหญ่ก่อน เดี๋ยวเรามาดูถนนกับข้างทางนะครับ มันจะแตกต่างกันอยู่หลักๆ 3 อย่างนะครับ ก็จะเป็นธงนะครับ ถนนแล้วก็ภูมิประเทศ 2 ข้างทางนะครับ จะมีด่านนะครับ อันนี้ของประเทศไทยนะ ส่วนสองข้างทางเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกต้นไม้นะครับ ไร่อะไรต่างๆ ฟาร์มต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ มันจะไปต่างกันตรงที่ทางยาวๆนะครับ รถ NPC จะเลี้ยวมาเบียดผมไหมนี่ นั่นไง ชะลอนิดชะลอหน่อยก็ไม่ได้นะ รถ NPC นะครับ สำหรับพวกศูนย์โรงซ่อมนะครับ หรือว่าพวกชั่งน้ำหนักเนี่ย มันจะสุ่มมานะครับ บางจุดถ้าเรารถพังเนี่ยก็อาจจะอยู่ไกลหน่อย แต่ส่วนใหญ่นะครับ มันรถของเราเนี่ยจะพังช่วงใกล้ถึงโรงซ่อมนะ เหมือนมันบังคับให้เราเสียตังค์นะครับ เห็นธงไหมครับ ไหม เราขับในประเทศไทยนะครับ ธงก็จะเป็นประเทศไทยนะ โอ้ เราเจอด่านอีกแล้วนะครับ พวกอะไรในเมืองแบบนี้นะครับ โรงงานอะไรในเมืองเนี่ยคือเหมือนกันหมดนะ เหมือนกันหมดนะครับ
Turn right.
ทุกประเทศนะ ไม่ว่าจะฝั่งของอเมริกันหรือว่า ยุโรปนะครับ เอเชียเนี่ย โรงงานอะไรพวกนี้จะเหมือนกันนะครับ ถนนในเมืองเนี่ยจะต่างกันแค่ธงบนยอดเสาเท่านั้นเอง แต่ว่าที่มันต่างกันจริงๆนะครับ ถ้าเราไม่นับธงนะ ก็จะเป็นพวก ถนนมากกว่านะครับ ถนนกับ สองข้างทาง ตอนนี้ผมอยู่ในอิตาลีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะต่างจากประเทศไทยไหมนะครับ แล้วก็จะต่างจากสหรัฐอเมริกาไหมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว จบจากนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขับที่สหรัฐนะ ตอนนี้เรากำลังออกถนนใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ถ้าเราเลี้ยวไปนะครับ จะเหมือนกับประเทศไทยไหม ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ บางประเทศเนี่ยถ้างานเดียวกันนะ อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ มันแล้วแต่งานนะ จุดชั่งน้ำหนักนะครับ ประเทศไทยไม่มีจุดชั่งน้ำหนักนะ งานของเราเมื่อกี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยจะเป็น ด่านเก็บเงินนะครับ เห็นไหมครับ พอเราออกจาก จุดชั่งน้ำหนักนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์เดียวกันกับประเทศไทยนะ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ย ไม่มีจุดชั่งน้ำหนักนะครับ แต่จะเป็นด่านเก็บเงินนะ แล้วก็ ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปอิตาลีนะครับ ผมลอง งานแบบนี้นะครับที่อิตาลีก่อน ปรากฏว่ารอบแรกนะครับ เราเลี้ยวขวามาเราก็เจอจุดชั่งน้ำหนักนะ รอบนี้เราก็เจอจุดชั่งน้ำหนักนะครับ ส่วนอเมริกาจะมีไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อุโมงค์นะครับ ค่อนข้างยาวจากประเทศไทยนะ พอเราออกมานะครับ ก็จะเป็น ต้นไม้นะครับ เหมือนกับประเทศไทยเลย ตอนนี้ผมอยู่ในฝั่งของอเมริกันนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะครับของถนน โอเค เดี๋ยวเราออกถนนใหญ่แล้วนะ เรามาดูว่ามันจะต่างกับประเทศไทยไหมนะครับ ถนนยังเป็น 6 เลนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เห็นไหมฮะ นี่ จะเป็นทะเลทรายนะครับ แล้วก็ไม่มีด่านเก็บเงินด้วยนะ อุโมงค์นะครับ อุโมงค์ก็ต่างกันนะ ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ละ แป๊บเดียวผมก็ลืมนะ แต่เหมือนอุโมงค์เนี่ยมันจะต่างกันนะ ตรงที่เราเข้าอุโมงค์ในประเทศไทยนะครับ รู้สึกมันยาวกว่าด้วยนะ เนี่ยพอเราออกมานะครับ เราก็เจอทะเลทรายนะครับ นี่ ถ้าในประเทศไทยเมื่อกี้ก็จะเป็นพวกไร่นะครับ พวกต้นไม้อะไรต่างๆ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นทะเลทรายนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ความแตกต่างเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ถนนนะครับ แล้วก็สองข้างทางนะครับ ถ่ายคู่กับพระจันทร์หน่อย โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า